大家好同学们好สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็จะพบกันอีกแล้วนะคะในรายวิชาภาษาจีน来学习汉语跟老师นะคะก็คือคุณครูชนิสรากร บุษบงก์นะคะหรือว่าเรียกว่าเหลียวฟังขวาเหล่าชื่อเนาะอันดับแรกนะคะเดี๋ยวเราจะมาทบทวนในคาบที่แล้วที่เราเรียนไปกันก่อนในเรื่องของพินอินนะคะซึ่งเป็นคำอ่านตัวภาษาจีนของเรานะคะประกอบไปด้วยสามอย่างมีอะไรบ้างเอ่ย ที่เราสื่อสอนไปก็จะมี พยัญชนะสระแล้วก็วรรณยุกต์นะคะเดี๋ยววันนี้ลองทดสอบกันลองทดสอบกันว่าเราจะจำได้ไหมว่าแต่ละตัวคือออกเสียงยังไงบ้างนะคะอ่ะมาตัวแรกก่อน ตัวแรกก่อน อันนี้คือตัวอะไรเอ่ย ตัว T นะคะออกเสียงว่าเธอ T เธอ เธอเนาะอ่ะเก่งมากค่ะต่อไปค่ะ N เหรอคะ N เน เน โอเคค่ะ ต่อไปเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะสุ่มเนาะก็จะมี ตัวนี้เลยตัวแรกเลยอะไรคะ B ป B ป โอเค อ่ะเอาตัวสุดท้ายพยัญชนะตัวสุดท้ายค่ะ H ออกเสียงว่าอะไรคะ H เฮ H เฮ โอเคเก่งมากคราวนี้เราจะลองมาดู ถ้าสมมุติว่าเราเอาพยัญชนะเมื่อกี้ที่สอนตั้งแต่เทอมครั้งที่แล้วนะคะมารวมกับสระแต่ละตัวทั้งสระเดี่ยวและสระผสมอ่ะเรามาดูค่ะเอาเป็นตัว K K กับสระ R ตัวนี้ เนาะ K กับ R เห็นไหมคะตัวนี้ K R วิธีการออกเสียงก็คือ K คือ A R K R K อ่าอันนี้จะเป็นพยัญชนะกับสระนะคะ ต่อไปค่ะ อันนี้จะเป็นตัวที่สองลองมาดูซิคำนี้อ่านว่าอะไรพยัญชนะคือ x นะคะแล้วก็สระคือ i i ออกเสียงว่า e นะคะมันเลยจะออกเสียงเป็น c e c c e c โอเค อ่ะดูตัวสุดท้ายค่ะเราลองมาดูกัน เอาเป็น ตัวนี้ เนาะ อ่ะพยัญชนะค่ะคือตัวอะไรคะ C นะคะสระคือ U I U I ก็คือสระอุย C ชื่อก็เป็นชื่ออุยช่วยอ่าโอเคค่ะ ตอนนี้ลองใส่วรรณยุกต์นิดนึงนะคะ ก่อนที่จะเข้าเนื้อหาวันนี้เนาะอ่ะเช่นคำนี้ค่ะ คำนี้ค่ะ อ่ะ วิธีการอ่าน พยัญชนะคือ y y e ใช่ไหมคะ สระคืออิง ยีอิง ยิง เสียงหนึ่งอ่านว่า ยิง โอเค ต่อไปค่ะ z h แล้วก็เสียงไหนคะ เสียงสามโอเค มันก็จะเป็น z h G z h G บวกกับ i นะคะ ซึ่งมันจะเป็นข้อยกเว้นตัวนี้ ถ้าผสมกับ Z C S Z S C S S H R มันจะออกเสียงเป็นสระอือเนาะ ดังนั้นคำนี้จะเป็นจืออือจือเสียงสามก็เลยจะเป็นจือจือจืออ่านว่าจือโอเคค่ะ ก็เนาะทุกคนก็คงจะมีพื้นฐานในระดับหนึ่งแล้ว วันนี้นะคะเราซื้อก็เลยจะมา พาเรียนในเรื่อง การหัดอ่านคำศัพท์ภาษาจีนด้วย แล้วก็ได้ความรู้ด้วย ซึ่งเป็นเนื้อหาที่เราหลายๆคนนะคะจะชื่นชอบมากเวลาคุยภาษาจีนกับใครหรือแบบ ดู การ์ตูนดูหนังอ่านนิยายอะไรอย่างนี้นะคะ ซึ่งเรามาดูกันเลยดีกว่าค่ะ ว่าวันนี้เราจะเรียนเรื่องอะไรดีที่ทุกคน ชื่นชอบแล้วก็อยากจะรู้ คำศัพท์พวกนี้ในภาษาจีนด้วยนะคะ แดงๆค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เรื่องที่เราจะมาเรียนในภาษาจีน จะเป็นคำศัพท์แล้วก็เพื่อไปทำเพื่อทำการแต่งประโยคนะคะ ในเรื่องของอารมณ์แล้วก็ความรู้สึกค่ะ เหมือนกับภาษาไทยอะค่ะ เวลาเราชอบใครก็ฉันชอบคุณ ฉันคิดถึงคุณ ฉันเขินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ภาษาจีนก็เหมือนกันเนาะ แล้วเมื่อเราเรียนเราก็สามารถบางทีก็คือแอบบอกคนที่เราแอบชอบได้อย่างนี้เรามาดูนะคะ ซึ่ง อารมณ์และความรู้สึกแต่ละอันนะคะ เราจะมาดูค่ะ อย่างที่เราซื้อบอกนะคะ มันจะมีทั้งหมดสองส่วนภาษาจีนนะคะ ซึ่งมันจะมีหนึ่งตัวนี้เรียกว่าพินอินใช่ไหมคะอ่ะอันนี้เรียกว่าพินอินนะคะ ซึ่ง มัน อ๋อผิดผิดค่ะผิดอ่ะเราซื้อขอโทษเนาะเขียนผิดอ่ะมันจะมีสองส่วน เดี๋ยวลบก่อนผิดนะคะ เดี๋ยวขอลบก่อน อ่ะ ตื่นเต้นไปหน่อยนะคะ ก็เลย ผิดอ่ะเอามาดูใหม่ อ่ะอันดับแรกนะคะ ภาษาจีนจะประกอบไปด้วยสองอย่าง อย่างแรกตัวนี้ค่ะ เขาเรียกว่าอะไรคะ ตัวจีนถูกไหมอ่ะอันนี้เป็นตัวจีนค่ะ ซึ่งมันจะ ต้องมีสิ่งหนึ่งที่ตามมากำกับเสมอ ตัวนี้เรียกว่าพินอินที่เราสื่อสอนนะคะ ก็คือเป็นการอ่านออกเสียงภาษาจีนนะ ซึ่งคำนี้ค่ะ ออกเสียงว่า การเจ๋ ออกเสียงสิคะ感觉อ่ะอีกรอบนึงนะคะ感觉มันแปลว่าอารมณ์แล้วก็ความรู้สึกเนาะ你有什么感觉คุณมีอารมณ์ความรู้สึกยังไงประมาณนี้อ่ะเรามาดูกันค่ะคำแรกที่เราจะรู้อ่ะดูภาพสิภาพนี้นะคะเป็นคนยิ้มน่าจะอะไรดีดีใจมีความสุขเนาะอ่ะคำนี้นะคะพินอินคำนี้อ่านว่าอะไรคะคือเอาเกาเกาซีอิงซิงซิงสิงสิงซิงนะคะคำนี้อ่านว่าเกาซิ่งเกาซิ่งแปลว่าอะไรคะดีใจอ่านจะจดจดลงไปนะจดลงไปนะเดี๋ยวจะมีคำถามนะคะอ่ะออกเสียงสิเกาซิ่งเกาซิ่งดีใจโอเคเก่งมากค่ะต่อไปคำที่สองค่ะเรามาดูคำที่สองกันน้องกำลังทำอะไรคะน้องน้องร้องไห้โอเคเนาะน้องเสียใจน้องเสียใจซึ่งคำนี้นะคะออกเสียงว่า伤心伤心伤心แปลว่าเสียใจโอเคได้คำที่สองแล้วนะคะอ่ะคำแรกเลยนะเกาซิ่งนะคะดีใจยินดีคำที่สองชางซินนะคะเสียใจสองอันแล้วนะต่อไปค่ะคำที่สามน้องกำลังเป็นยังไงน้องน่าโกรธมากเลยอ่าโกรธโกรธโกรธมากอารมณ์การออกเสียงก็จะค่อนข้างที่จะแบบโกรธออกทางโกรธเนาะอ่านว่า生气ออกเสียงสิ生气วิธีการออกเสียงก็จะเป็นนี่นะคะ S H เนาะ S H ชื่อ E N G ก็คือเอิงชื่อเอิงชงแล้วก็ Q ก็คือ T T E T ตัวนี้ก็คือเสียงสี่นะคะเสียงสี่ดังนั้นคำนี้อ่านว่า生气生气แปลว่าโกรธได้กี่คำแล้วสามคำแล้วนะคะคำแรกเกาซิ่งแปลว่าดีใจคำที่สองชางซินแปลว่าเสียใจแล้วก็เชิงชี่แปลว่าโกรธอ่ะเดี๋ยวจะให้เขียนลงไปในใบงานเลยนะคะอ่ะต่อไปค่ะยังไงดีอันนี้น้องกำลังทำอะไรตัวทำหน้าแบบอะไรบ้างคะสั่นไม่หมดกลัวเนาะคำนี้ค่ะวิธีการอ่านก็คือ H H H I I เสียงสี่ค่ะก็จะเป็นเสียงสี่เนาะที่เราซื้อบอกเสียงหนึ่งเสียงสองเสียงสามเสียงสี่เสียงวรรณยุกต์นะคะ high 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 คำนี้อ่านว่า high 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 ผ่าออกเสียงสิ high ผ่า 害怕แปลว่ากลัวอ่าแปลว่ากลัวนะคะ กลัว เนาะ อันแรก 高兴ดีใจ อันที่สอง 伤心เสียใจ อันที่สาม 生气โกรธ อันที่สี่ 害怕กลัว แล้วก็ต่อไปค่ะ จนลิ้นลากเลย อะไรเอ่ย เหนื่อยนะคะ เหนื่อย ออกเสียงยังไง เล L เล เล เอยเลย เสียงที่เท่าไหร่คะ เสียงเท่าไหร่ เสียงที่สี่เลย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  อ่านว่าเลย แปลว่าเหนื่อย แปลว่าเหนื่อย เนาะ อ่ะ มีคำว่า 高兴นะคะ 伤心生气害怕แล้วก็เลยอ่า ต่อไปค่ะ ตื่นเต้น น้องตื่นเต้นตกใจมากเลยคำนี้ ชื่ออือชื่อ จีอิงจิงคำนี้อ่านว่าชื่อจริง ไหนดูปากเราสิค่ะชื่อจริง มันแปลว่า ตื่นเต้นนะคะ แปลว่าตื่นเต้นแบบตกใจแบบโอ้แบบ โอ้ my god อะไรประมาณนี้นะคะอ่ะ 高兴แล้ว 伤心แล้วนะคะ生气แล้ว害怕แล้วเลยแล้ว 吃惊แล้ว แล้วก็คำต่อไปอ่ะเป็นคำสุดท้ายเลยนะคะคำนี้หน้าตาน้องเป็นยังไงเอ่ย น้องเป็นยังไงจะร้องไห้ด้วย อืมเป็นยังไงเอ่ย ต้องเป็นคนยังไงถึงจะแบบรู้สึกอย่างเงี้ย จีหมัวอ่ะออกเสียงที่จีหมัวจีหมัวก็คือเหงา อารมณ์แบบเคว้งคว้างเหงาอะไรอย่างเงี้ย อ่าใช้ได้หมดนะคะ คิดถึงคุณพ่อคุณแม่คิดถึงแฟนหรือว่าอกหักแล้วแบบเหงาอะไรได้หมด อ่ะ ออกเสียงสิ J E G G E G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  เสียงสี่นะคะ M O M O มัว O มัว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 คำนี้อ่านว่าจี้หมัวแปลว่าเหงา อ่า เรามาทวนกันนะคะ มาทวนกัน เรามาทวนกันแป๊บหนึ่งนะ อย่างรวดเร็วเลยนะคะ การเจก็จะมีหนึ่งคำศัพท์คำว่าอะไรคะ เกาซิ่งดีใจนะคะสองช่างซินเสียใจ ต่อไปค่ะเชิงชี่โกรธนะคะ ต่อไปให้ผ้ากลัวนะคะ ต่อไปเลยเหนื่อย แล้วก็ชื่อจริงตื่นเต้นนะคะ แล้วก็จีหมัวก็คือเหงาหงอยเนาะ คราวนี้เรามาดูกันซิใครตอบได้ยกมือตอบเลยนะคะ แล้วเราจะมีภาพให้ใครตอบได้ก็คือยกมือตอบเลยนะ ออกเสียงให้มันถูกด้วยนะคะ อ่ะ เรามาดูภาพ อันนี้คืออะไรเอ่ย ไม่ใช่ตอบว่าเจมจินะคะ <laughs> ไม่ไม่ใช่ อ่ะเขากำลังมีอารมณ์ยังไงคะ อารมณ์ยังไง ดีใจเนาะ ว่ายังไงเอ่ย ว่าไงคะ เกาซิ่งอ่าเก่งมากค่ะ คำนี้ก็คือ เกาซิ่งนะคะ คำนี้ก็คือ เกาซิ่ง ก็คือ ดีใจ มีความสุขนะคะ โอเค เก่งมากค่ะ ต่อไป อ่ะ เรามาดูค่ะ โอเค ต่อไปค่ะ อันนี้ก็คือ โอ้โห ร้องไห้มาน้ำตาเป็นสายเลย เสียใจใช่ไหม เสียใจ ว่ายังไงเสียใจ ว่าไงคะ ชางอะไร ชางอะไร ชางซิน อ่ะ ออกเสียงสิ ชางซิน ชางซิน ไหนใครตอบได้ อ่ะ โอเคค่ะ ชางซิน เก่งมาก ชางซิน แปลว่าเสียใจ เนาะ อ่ะ ร้องไห้งือเลย อ่ะ ต่อไปค่ะ เรามาดูกัน เป็นอารมณ์ประมาณยังไง เฮ้ย โอ้ย เหนื่อยจังเลย อย่างนี้ใช่ไหมอ่ะ อ่านว่าอะไรคะ เลย อ่ะ ออกเสียง เลย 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 แปลว่า เหนื่อย เนาะ น้องเหนื่อยนะคะ เลย อ่ะ ดูปากเราซื้อ เลย ไหนใครตอบได้เมื่อกี้ มีใครตอบได้ไหม อ่า ต่อไปค่ะ ตัวนี้ค่ะ เรามาดู โอ้ อะไรเอ่ย ตกใจ ตื่นเต้น โอ้ ตื่นเต้นมาก ตกใจ มันเกิดอะไรขึ้น ใช่ไหม คำว่าอะไรคะ โอ้ โอเค เก่งมากค่ะ อ่านว่า ชื่อจริง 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 อ่า แปลว่า ตื่นเต้น เนาะ อ่า โอเคค่ะ ต่อไปค่ะ ต่อไปเรามาดูเอ่ย อันนี้อะไร ตอนกลางคืน กลัวผี น้องทำอะไร น้องกลัว น้องกลัว น้องกลัวว่ายังไงคะ น้องกลัวว่ายังไงเอ่ย อ่า เดี๋ยวขอโทษนะคะ น้องกลัวว่ายังไงเอ่ย น้องกลัวว่ายังไง ไห้อะไรคะ ไห้ผ่า อ่า ไห้ผ่า ไห้ผ่า เนาะ แล้วก็ เนี่ย เป็นยังไง โอ้ เหงาจังเลย เก่งมากค่ะ เหงาจังเลยว่ายังไง จีหมัว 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 อ๋อ ต่อไปค่ะ อ่ะ โกรธเป็นไฟเลย โกรธเป็นไฟว่ายังไงเอ่ย โกรธเป็นไฟเลย โกรธ รูปยังไม่มานะคะ ดีเลย์นิดนึง เดี๋ยวรอรอก่อนนะคะ อ่ะ โกรธมากเลยคืออะไรเอ่ยงูเน่าไม่เอาจะเอาจะเอาไม่ได้เลยไม่ได้ตั้งใจคำว่าอะไร โกรธก็คือ生气生气อ่าโอเคค่ะ อันนี้เป็นอารมณ์เนาะแล้วก็เพิ่มอารมณ์นะคะ แล้วต่อไปเดี๋ยวเราจะลองมาดูซิประโยค ประโยคของอารมณ์ มันจะแต่งยังไงนะคะ วิธีการก็คือในการที่เราจะพูดบอกว่าเรามีอารมณ์อย่างนั้นอย่างนี้ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราทำได้โดยเอา subject หรือว่าประธานนะคะ บวกกับคำศัพท์นั้นๆนะคะ แล้วก็ตามด้วยคำว่ามา เดี๋ยวรอสไลด์แป๊บหนึ่งนะคะ อ่ะ โอเคมาแล้วค่ะ ในการถามคำถามว่าคุณรู้สึกอย่างนั้นไหมนะคะทำได้โดยเอา subject ก็คือประธานนะคะ เราจะเอาประธานตรงนี้เข้าไปอะค่ะ มีอะไรบ้างเอ่ยประธานที่เราเคยเรียนมา ก็จะมี我ใช่ไหม我ฉันใช่ไหมคะ แล้วก็หนีคุณ แล้วก็อีกเยอะแยะเนาะ วันนี้เอามาแค่สองตัวก่อนนะคะ วิธีการค่ะ ในที่นี้มันจะเป็นการถาม แสดงว่าคำถามใช้วอไม่ได้อยู่แล้ววอ生气吗ฉันโกรธไหม มันก็จะแปลกๆใช่ไหม มันก็เลยจะเป็นใช้คำว่าหนีอ่า หรือใช้คำว่าทาเขาอย่างนี้ วิธีการก็แค่เอา subject บวกกับคำศัพท์ แล้วก็คำว่ามาที่แปลว่าไหม เนาะ อ่ะ ประโยคนี้ดูพร้อมกันค่ะ หนีอะไร หนี生气吗你คุณ生气แปลว่าโกรธมาแปลว่าไหม你生气吗แปลว่า คุณโกรธไหม โอเคค่ะ ต่อไป你累吗你累吗คำนี้เนาะที่เราซื้อให้ดูไปแล้วเมื่อกี้นะคะ ก็คือเลยพินอินยังไงเอ่ย 累แปลว่าเหนื่อยอ่า你累吗ต่อไปค่ะ อันนี้คำที่สาม你寂寞吗พินอินได้ไหม你寂寞吗อ่าคุณเหงาไหมซึ่งอันนี้เป็นคำถามนะคะ เจอใครแบบ你高兴吗แปลว่าอะไร你高兴吗คุณดีใจไหมอ๋อถ้าแบบอ่าคุณคุณอะไรดี คุณเสียใจไหมว่ายังไงอกหักคุณเสียใจไหม你อะไรคะ你伤心吗โอเค อ่า ดูนะคะ ซึ่งถ้าสมมุติว่าเมื่อกี้เป็นคำถามเนาะ คุณจุดๆๆไหม เวลาตอบตอบได้สองอย่าง อันดับแรกก็คือเป็นการตอบแบบบอกเล่าว่า ใช่ ฉันรู้สึกอย่างนั้นตามที่คุณถาม หรือแบบที่สองก็คือไม่ใช่ ฉันไม่ได้รู้สึกแบบนั้นตามที่คุณถามนะคะ อันดับแรกก็เอา subject ค่ะ ประธานในนั้นบวกกับคำศัพท์ความรู้สึกเลยเนาะ บวกกับความรู้สึกเลย สมมุติในอันนี้ค่ะถามว่า你生气吗คุณโกรธไหม เวลาเราตอบเราก็สามารถตอบได้ว่า我生气พินอินวอนะคะ我生气ก็คือแปลว่าอะไร我生气ฉันอะไร อ่า เก่งมากค่ะ ฉันโกรธ โอเคครูเขียนโกรธ โอเคนะคะ ต่อไปค่ะ ตื่นเต้น ตื่นเต้น เดี๋ยวลบก่อน อ่ะ ฉันโกรธ ประมาณนี้ โอเคค่ะ ต่อไปค่ะ มาดูปฏิเสธ อ่ะ ปฏิเสธนะคะ你生气吗คุณโกรธไหม เวลาการตอบว่าไม่อะค่ะ เราจะเอาคำว่าไม่เติมไปในหลังของ subject ก็คือคำนี้ คำนี้อ่านว่า不ปัวอูปูเสียงสี่อ่านว่า不แปลว่าไม่ เนาะ ซึ่งเราก็จะใช้วางไว้หลังประธานก็จะเป็น我不生气ฉันไม่โกรธ อ่ะ我不生气ฉันไม่โกรธ อ่ะ เดี๋ยวเราจะลองถามดูนะคะ เราจะถามใครดีเอ่ยลองถามคำถามนี้เนาะ ใครตอบได้เดี๋ยวตอบเราซื้อมานะคะ เราจะถามว่า你寂寞吗你寂寞吗แปลว่าอะไรคะ你寂寞吗คุณอะไร คุณเหงาไหม ถ้าเราเหงา เราตอบว่าอะไรคะ ถ้าเราเหงา我寂寞ถูกไหม我寂寞ถ้าไม่เหงาก็คืออะไรคะ我不寂寞我不寂寞ซึ่งมันจะเป็นเขาเรียกอะไรเป็นหลักในการอ่านนะคะ ถ้าสมมุติว่ามันมีเสียงสี่เนาะ อย่างเมื่อกี้ที่เราซื้อซื้ออ่านออกเสียงคำว่าปู้คำนี้แปลว่าไม่นะคะ ปู้แปลว่าไม่ ใช่ไหมคะ ไม่ออก ปู้แปลว่าไม่ อย่างนี้เนาะคำนี้ปู้แปลว่าไม่ค่ะ ซึ่งมันเป็นเสียงสี่ ถ้าสมมุติว่ารวมกับคำศัพท์ที่มีเสียงสี่ด้วยกันคำว่าจีโมที่เราเรียนไปครั้งเมื่อกี้อ่ะคำว่าจีโมคำนี้นะคะ ที่เราเรียนไปเมื่อกี้ จีโมมันจะแปลว่า เหงา มันจะแปลว่าเหงา นะคะ มันจะแปลว่าเหงา คราวนี้ถ้าสมมุติว่ามันเป็นเสียงสี่ปู้กับจี้โม่เสียงสี่ก็เลยจะเป็น ปัวมันจะเปลี่ยนเป็นเสียงสองนะคะ ตรงนี้ค่ะมันจะเปลี่ยนเป็นสีสองดังนั้นมันจะอ่านออกเสียงว่าปูจีโม อย่างนี้เนาะโอเคค่ะ ก็ เดี๋ยววันนี้เนาะก็จะมีแบบฝึกหัด นะคะ อยู่ในใบงานที่เราซื้อแจกแล้วก็ยังไงก็สามารถ ทักใน ไลน์ หรือก็ Google Classroom หรือว่าในกลุ่มของเราได้เนาะว่าจะถามอะไรรายละเอียดต่อไปนะคะ ก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ ค่ะ วันนี้ก็สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ